สวัสดีค่ะ เจอกันกับม๊ามี๊รีวิวอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่กุ้งนะคะมาในชุดสีเขียวนะคะ แน่นอนเลย ก็จะมารีวิวนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสีเขียวนะคะ ของกิฟฟารีนนั่นเองนะคะ เป็นตัวไหนนั้นนะคะ ก็เป็นตัวนี้นะคะ ทุกคนน่าจะอยากรู้ละนะเป็นตัวนี้เลยนะคะ D-Toc Chlorophyll Plus นะคะ ของกิฟฟารีนนั่นเอง อันนี้ก็นะคะของเขาเนี่ย จะมีสารสกัดจากนี้เลยตามรูปนะคะ ชาเขียวเนาะซึ่งชาเขียวเนี่ยมีคุณสมบัตินะไปหากันเอาเองพูดไม่ได้นะคะ แล้วนะคะเขายังมีนะคะใยอาหารจากข้าวสาลีนะคะ ตัวนี้เป็นใยอาหารจากธรรมชาติเลย ตัวนี้แหละที่จะไปช่วยให้แบบ เอ่อเออของเราเนี่ยแบบมีมวลนะคะมากขึ้นเนาะอันนี้นะรสชาตินะคะ รสชาติกลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นแคนตาลูปบวกกับข้าวสาลีอ่อนๆหอมลงตัวแบบกินแล้วอยากกินอีกอะค่ะทุกคนกินแล้วอยากกินอีก แต่ว่าเขาให้กินแค่วันละซองพอนะเนาะอ่ะซองนี้นะคะ กล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้บรรจุนะคะ สามสิบซองนะคะอ่าราคาหกร้อยบาทก็เฉลี่ยนะคะ วันละยี่สิบบาทที่เราแบบ ซื้อมากินนะคะ เพื่อการดูแลรูปร่างเนาะอ่ะอันนี้ถ้าใครที่ศึกษาเรื่องการดีท็อกจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่เกี่ยวกับ เอ่อเรื่องแบบ ลำไส้อย่างเดียวนะ ตัวนี้มันก็มีผลในเรื่องผิวพรรณด้วยนะ ใครที่แบบเป็นสิวอะไรเงี้ยที่ไม่รู้สาเหตุนะคะ ดูแลความสะอาดก็แล้วใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันแบบว่าเอ่อ ถูกนะคะกับสภาพผิวก็แล้วนะคะ แบบรักษาสุดชีวิตอะแต่ว่าสิวเจ้ากรรมมันก็เอ๊ะทำไมมันเป็นเป็นหายหายนะคะ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากร่างกายเราเนี่ยมันมีสารพิษตกค้างนั่นเองนะ ไม่เคยดีท็อกเลยนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาชงให้ดูด้วยนะคะ แล้วก็กินนะคะ อันนี้กุ้งนะคะ กินก่อนนอนทุกวันเลยนะคะ ตื่นเช้ามาก็สบายท้องมากนะคะพุงก็เนาะ นั่นแหละอ่ะไปไปชงค่ะ
อ่าอันนี้นะคะ วันนี้แม่กุ้งก็จะใส่น้ำประมาณนี้เนาะเพื่อความแบบเข้มข้นนะคะอาฉีกซองเลยนะคะ อันนี้ก็สะดวกมากๆเลย คุณหมอทำเป็นซองให้แบบนี้เพื่อนะคะ ลดการแบบเสียคุณภาพของสินค้านะ ไม่ทำเป็นกระปุกแบบตักเนาะอ่าใช้เป็นแบบซองเนี่ยค่ะ มันจะสะดวกนะ รักษาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ได้ แล้วก็ลดการปนเปื้อน แถมยังพกพาได้สะดวกด้วยนะคะ อันนี้คือข้อดีเนาะ ในซองก็จะมีนะคะ วันหมดอายุอะไรแบบเรียบร้อยเลยนะคะ ล็อตการผลิตนะคะ อ่า นี่นะ ใส่น้ำน้อย ปกติก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะ แต่วันนี้ชอบแบบชงกินแบบข้นๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะเติมน้ำแข็งด้วยนะ ละลายง่ายมากค่ะทุกคน หืม กลิ่นแบบหอมเตะจมูกมากเลยอะ อ่า แล้วก็คนนะคะทุกคน สีเขียวแบบดูไม่น่ากินน่ะ แต่ว่ากลิ่นมันแบบสวนทางมากเลย นะนี่เลยนะคะ ก็เติมน้ำแข็งสักหน่อยนะคะทุกคน ตัวนี้ ใส่น้ำแข็งว้ายกระเด็น เป็นการรีวิวที่แบบว่าไอ้นี่มาก แนะนำให้ชงนะทุกคนไม่ต้องเชคนะ ไม่ต้องเชคนะไอ้ชงชงก็พอนะคะ ชงใส่แก้วก็พอ นี่อุ้ยใส่น้ำแข็งแล้วแบบอร่อย นี่เลยนะคะ D-Toc Chlorophyll Plus นะคะ หอมมาก หอมแคนตาลูปมาก ถ้าใครชอบกลิ่นของแคนตาลูปนะคะ ถูกใจแน่นอน นี่
ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่เลยเห็นเปล่า นี่ค่ะโหสีเขียวแบบ สีเขียวแบบเขียวหัวเป็ดอะค่ะทุกคนดูแล้วแบบว่าไม่น่ากินเนาะดูแบบมันจะเหม็นเขียวไหมแต่ว่าจริงๆมันหอมมากเลยนะหอมแบบ คือทุกคนได้กลิ่นมันต้องแบบอยากกินอะหอมกลิ่นแคนตาลูปบวกกับข้าวนะจมูกข้าวอ่อนๆแบบเนี้ยเดี๋ยวกินเลยแล้วกัน อืม ได้กลิ่นเหมือนมีน้ำผึ้งนิดๆอันนี้คือแบบความคิดเห็นส่วนตัวนะอืมอร่อยอะรวมๆแล้วอร่อยรสชาติไม่หวานนะ จะอร่อยกว่าเจ้าไอตัว คลอโรฟิลซีโอนะคะอันนี้นะอันนี้ก็ชงน้ำประมาณนี้แหละนะคะ ใส่น้ำแข็งอร่อย อร่อยอยากกินอีกนะคะแต่ว่าให้กินแค่แบบวันละซองพอนะคะทุกคนอ่ะสำหรับการรีวิววันนี้นะคะเกี่ยวกับอาหารเสริมเนาะเราจะพูดถึงสรรพคุณอะไรมากไม่ได้นะคะใครที่อยากรู้ก็สามารถทักแชทสอบถามส่วนตัวได้นะคะทุกคนอ่ะก็ นะคลิปนี้ก็จะไปแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะให้แม่กุ้งด้วยเนาะช่องแม่กุ้งเนี่ยจะเน้นนะคะการรีวิวสินค้ากิฟฟารีนนะคะ ที่แม่กุ้งใช้เองนะคะก็จะตะลุยใช้ให้ครบเลยแล้วก็จะมารีวิวมาเล่านะคะให้ทุกคนได้รู้นะคะอ่ะก็จะเป็นแนวๆนี้แหละนะถ้าเป็นอาหารเสริมก็จะแบบแกะเนื้อแกะข้างในแกะเม็ดให้ดูอ่ะแต่ถ้าเป็นพวกสกินแคร์ก็จะทาให้ดูนะคะทุกคนถ้าใครชอบนะคะการรีวิวนะคะของแม่กุ้งก็นะอย่าลืมไปกดให้ด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย